สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกีตาร์มานำเสนอ 1 ตัวนะครับ วันนี้ผมมากับกีตาร์ Epiphone Les Paul Standard ปี 2005 นะครับ ตัวนี้เป็นสี tobacco นะครับ ก็แต่ว่ามันเป็น tobacco ที่ผมว่ามัน fade ออกแล้วนะ มันเริ่มจะออก fade ออกแบบไม่ได้เข้มมาก มันจะมีแบบแดงๆเห็นไหม สวยเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ Les Paul นะครับ เป็น Les Paul Standard Epiphone นะครับ ผลิตปี 2005 นะครับ ก็ body เป็นมะฮอกกานีเนาะ แปะหน้ามาด้วย frame maple สวยมากเนาะ สวยจริงๆ ตัวนี้สวยมากนะครับ คอเป็นมะฮอกกานีนะครับ ลูกบิดเป็น Grover นะครับ ลูกบิดเป็น Grover fretboard เป็น rosewood นะครับ humbucker 2ตัวนะครับ2 volume 2 tone selector 3ทาง ตามสไตล์ Les Paul ปกติเนาะ ตัวนี้อย่างที่บอกครับ ความพิเศษคือสีเป็นสี tobacco ที่ fade ออกเหมือนจะออกตัว fade เนี่ยเริ่มจะ fade เป็นแดงน้ำตาลละสวยมากๆนะครับ แล้วตัวนี้เป็นกีตาร์ปี 2015 ที่เหมือนโกงอายุอะดูจากอะไหล่เห็นไหม อะไหล่คือยังเงาวับอยู่เลย อันนี้อะไหล่เดิมๆเลยนะ ทั้งลูกวงลูกบิดอะไรเงี้ยไม่มีสนิมเลยแทบจะไม่มีสนิมเลย เนาะเงาวับจริงๆตัวนี้สวยมากนะครับ body สวยไม่มีตำหนิอะไรเลย เนาะ ทุกอย่างเดิมๆนะครับมีอย่างหนึ่งที่เจ้าของเก่าทำมาก็คือ nut นะครับ อันนี้เปลี่ยนมาเป็น nut กระดูกละ ไหลลื่นดีมากเลย แล้วก็เสียงไม่เพี้ยนนะครับ ดีมากๆดีมากที่อัพตัวนี้มา ใครมี Les Paul ผมว่าถ้าจะเริ่มโม เริ่มทำตัวนี้ก่อน work มากนะครับ เปลี่ยน nut เป็น nut กระดูก เสียงดีด้วยแล้วก็ลื่นด้วยนะครับทำให้พอ คือหลายคนอ่ะมีปัญหาว่าใช้ Les Paul ใช้ SG หรือใช้ Headstock ที่เป็นแยก 33 เนี้ย แล้วมันเพี้ยน มันเพี้ยนเพราะว่า ถ้าไปดู Fender เนาะ สายตัวนี้ครับ มันจะตรง ไปถึงตัวลูกบิดนะครับ แล้วก็องศาการโค้งเขาเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นองศาเหมือนของกีตาร์โปร่ง นะครับ แต่ว่า พวก Fender หรือว่าทรงอื่นเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่หักเท่าไหร่ ตัวนี้มันหักเยอะ องศาเหมือนกีตาร์โปร่งทำให้ angle ของตัวเนี้ย มุมของตัวเนี้ยครับ มุมของสายเนี่ย มันมีการหักงอเยอะพอสมควร ดังนั้นถ้าสมมติ nut มันไม่ลื่น ถ้า nut มันไม่ลื่นปุ๊บ เวลาเราดีดปึ้งเข้าไปเนี่ย สาย มันจะถูกดึงกลับมาทางนี้ ดึงมาทาง body แต่พอเราปล่อยสาย สายมันไม่ย้อนกลับ มันทำให้เสียงมันเพี้ยนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเหตุที่ทำไมใช้ SG ใช้ Les Paul แล้วหลาย ๆ ครั้งคนจะบ่นว่าเสียงเพี้ยน วิธีแก้ก็คือ 1 ไปฝน nut ให้ nut ตรงนี้ลื่นขึ้น หรือเปลี่ยนเป็น nut กระดูกก็ช่วยได้ ซึ่งตัวนี้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าตัวนี้เสียงเป็นยังไง ปิดก่อน โอเค เริ่มจากเสียง clean นะครับ เสียง clean pick up ตัว neck นะครับ พิกอัพผสมนะครับ โอเค ปิกอัพตัวบิด Sustain ค่อนข้างยาวเนาะยาวเหมือนตามสไตล์ Les Paul ทั่วไปเนาะโอเคมาฟังเสียงแตกกันนะครับ ก็มีเล่นหลุดตามสไตล์ผมนะครับก็ประมาณนี้เสียงแตกก็จะประมาณนี้นะครับก็ Sustain ยาวมากนะครับเพราะว่า body มันเป็น body ตันเนาะนี่เป็น body ที่ไม่มีการ chamber เนาะ body ก็เป็น body ตันเป็นมะฮอกกานีทำให้เสียงมัน sustain ยาวๆเลยอย่างที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ 11,900 นะครับใครสนใจก็โทรเข้ามาทักทาย inbox คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่ติดต่อผมได้นะครับ รายละเอียดอยู่นี้แล้วนะครับอยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัวนี้ฝ่ายครั้งหนึ่ง Les Paul Standard ปี 2005 สี Tobacco นะครับ สวยๆให้ดูสภาพจริง สวยกิ๊บเลย อันนี้ไม่ใช่รอยนะเป็นตัวผมมันเอง เงาวับเลยอะไรอันนี้ถือว่าอะไหล่สภาพดีมากนะครับ โอเคใครสนใจทักมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ